โทรทัศน์เครื่องนี้อาการเป็นเส้นเป็นเส้นเดียวทางแนวนอนโทรทัศท์ซัมซุงจอสก้านีนวเป็นเส้นแนวนอนค่อยขึ้นว่าไอซเวอร์ที่ว่าขยายแนวตั้ง น่าจะเพลแล้วหลังจากไข่ฟางมาแล้วค่อยกับเป่าฟุน่นียบห้อยแล้วก็สำรวจเบิงว่ามันมีอย่างพิษปกติบ่วายซีเบอร์มันแตกบ่จากการแนมเบิ่งก็เห็นซีบิซซิงเขานะ่าไซนา power pack มา แต,แต่ว่ามันกับโบแมนประเด็นเพราะว่าค่อยต้องการจระซ่อมอาการเป็นเส้นเดียวเบิ่งไปเบิ่งมาแล้วก็เป็นแผ่นจีนเป็นโทรทัศน์จีนแล้วค่อยกับสีทอดสายออกเบิ้งแล้วก็สีหันนอต แล้วก็ส่งา่ายแผ่นขึ้นมาถ้าหากว่างา่ายแผ่นขึ้นมาซ่อมเลยก็ได้คือกันแต่ว่ามันคุ้งแผ่นหอน้องแผ่นยางห้องมันมันสะดวกวก็เลยว่าสีหันเอาแผ่นแผ่นห้องออกก่อน ซอกแนวมาใส่น็อดไว้จังนในน็อดีิเซียกราวแผ่นยางฮองออกแผ่นยางฮองแผ่นปิ้นจะน่งกงง่ายขึ้นมาเบิ้งว่ามันเป็นไน้นนใดเนี่ใดใหม่แน่เบื้องจากสายตากับบุห็นมีอย่างใหม่เลยแต่ว่า ก็เห็นมีห้อยตุก,กวัวรวมอยู่ตามคายซีและกอนในแผ่นค่อนข้างจะหลายค่อยขึ้นว่าค่อยสีย่ำตุก,กวัวสะก่อนจังหลังจากย่ำตุก,กวัวแล้วจังค่อยสีกวดัดซ่อเบึ้ง หลังจากย่ำทุกวาแล้วก็ออมมิเตอร์มาวัดไฟเบิงวัดไฟเลี้ยงของไอซีเวอร์เลยได้33โวลต์วัดอยู่ที่ตำแหน่งเดโอดดีซีฮาหนึ่งแล้วก็ย่ายมาทีอาคาเคโทดของมันก็นได้ได้34โวลต์ได้34โวลต์ แล้วก็ง่ายไปที่ขาไฟออกยกบบมีไฟเลยปกติมันต้องได้เท่ากับครึ่งหนึ่งของแรงใจสมมติว่ามันมี30โสลตวนมันก็ต้องได้1ิโหลาวนส่วนว่าไฟล้อยมันได้ร้อยสี่สวนไฟร้อยมีปกติอันนี้มันไอซีเวอร์ ซูมาเกะไกยันบะเบอร์คอมันดีเจ็ดแปด่วนสี่หนึ่งบางทีนี่คอยกาได้จอดขาดทางด้านลูมออกแล้วแหละดูวตกลัวเรียบร้อยแล้วก็สี่ดึงเอาไอซีโอมาเลย แต่ว่ามันติดแน่นเลยต้องหาแล้วมางอดมางัดมาแงะก่อนแล้วก็ใช้คขีมดึงออกมามาเบริร์มันมาเบิร์มใกล้ๆห็นปะดีเจ็ดปดศูนย์สี่หนึ่งแล้วค่อยก็หาตัวไม้มาใส่แล้วเหยมห้อยอันที่ค่อยถืออยู่นี่เปนตัวเก่า ตัวไม้ก็ใส่ไปละใส่ไปแล้วก็สีม้าจอดขาจอดข่ดขซีเหม้มันติดกับแผ่นปิน้นหลังจากจอดขาแล้วก็เสียนา้าไมแล้วก็สีมาวัดไฟเบอง์ไม้วามันเปเท่านได้ วัดไฟเด้งไอซเวอร์ ver, แล้วก็วัดที่เวอร์เอาออกไปหายกว่ามันสิได้เท่ากับครึ่งหนึ่งของของแรงใจไฟบอวัดอยู่ที่ตำแหน่งขายกเลยตอนนี้อนาำมัยก่อน มิเตอร์มาวัดที่ฝาขาไปเลี้ยงหลังจากที่เครื่องเฮดเวียกก็ไปมันจะตกลงมาเหลือสกโวลแล้วก็ยุทธ่ยกก็ได้แต่ได้ชิมหาโวลเท่ากับเครื่องหนึ่งของแรงจ่ายแต่ถือว่าถูกต้องแนวนี้แม่นไอนซีเวอร์เฮดเวียกแล้วมาเบ่งหน้าจอทางด้านหน้า หอขึ้นซ้ำซุงขึ้นซ้ำซุงตัวหนังสือสีแดงขึ้นสีฟ้าแล้วค่อยกับอัดฝ่าเห,หยียมห้อยลองเอาสัญญาณข่าเบิงกับภาพแจ้งดีละภาพโบหุบุยืด